ได้เลยไหม ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องของผมนะครับช่องตามรอยเซียนสังเวียนดินเนียนะครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์พี่บ้าวครับอีกคนหนึ่งครับผมที่ผมเคารพนะครับแล้วก็ได้มาทำค่ายไก่ได้มาเลี้ยงปลาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับที่บ้านแฟนนะครับแล้วก็ผมเลยว่าข้อเป็น
สวัสดีครับ
EP ที่2ที่เปิดตัว ของพี่บ้าวใน EP นี้ที่ผมมาเยี่ยมค่ายไก่นะครับก็ขอให้พี่บ้าวรายงานตัวครับพี่บ้าวบอกชื่อ
ครับสวัสดีครับผม ไข่ไก่รสครับ
นั่นไก่ไก่สดทุ่งหนังลิงนะครับอยู่ตอนแส
ครับผมไข่ไก่รสตรงหนังนี้ครับ
ซึ่งที่มาของพี่บ้าวนี้พี่บ้าวคือมาอยู่บ้านเมียพอต้าเลี้ยงอยู่แล้วหรือว่าพี่ต้ามา
พอต้า แต่เดิมแล้วครับพอต้าเขาเลี้ยงมาก้อนครับซึ่งผม มาก้อนผมมาก็ได้สนใจเลยไหมครับผมปล้ำไป ในโจไรจ้าพี่ มาก้อนนะ
อ๋อซึ่งเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้พอมาปุ๊บก็คือเห็นว่าพอต้าคือเลี้ยงใกล้กันอยู่แล้วแล้วพี่บ้าวมีความชอบอยู่แล้วกัน
ใช่ครับ เลี้ยงครับพี่เมีย
อ๋อคือแรกเริ่มขึ้นมาอยู่นี่อยู่กับพี่เมียเราเลี้ยงหุ้นกันกับพี่เมียนะ
สองคน ครับ ใช่พอต้าเลี้ยงกับคุณกับพี่เมียซึ่ง
ซึ่งสาย
ผม
ใกล้ของพี่บ้าวชายดังเดิมที่บ้าน
ใช่ครับ ดังเดิมไม่ได้ซื้อมาครับ ดังเดิมเลยพอก้อยแม่ก้อยกาดังเดิม
ดังเดิมของที่พอต้า
ข องอดีต พอก้อยแม่ก้อยกาอดีตกาเพชรซ้ำใช่ครับ
อ๋อที่มาของพอไก่นะครับที่ได้เป็นต้นตำรับของคายไก่ของพี่บ้าววันนี้ก็คือ
ครับ ใช่ครับ มัน
พอไก่ตัวเล็กได้มาแต่เพชรสามชาย
ครับแม่ก้อยครับเพชรซ้ำใช่มั้งครับ
อ๋อ ทางโคทางพอทางแม่ได้มาไส้เลือดได้มาแต่เพชรสามชาย
ทางโค ครับ มันครับ
อ๋อคือต้นตำรับ
ใช่ครับต้นตำรับของเขาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ
และการเราเอามาพัฒนาต่อยอดมาเป็นไส้เลือดของเรา
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อและตอนนี้ก็อีกทีว่าพี่บ้าวเลี้ยงอยู่ในขายประมาณกี่ตัวได้ครับ
ประมาณ10 กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวนะครับซึ่งก็
10 กว่าตัวครับ
พร้อมเลี้ยงนะ
พร้อมเลี้ยงตอนนี้ยุงอยู่3-4 ตัวครับพร้อมเลี้ยงเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนถ่ายคนอยู่พี่ครับหน้าฝนนะ
อ๋อ ใช่มันไก่ข้นอ่อนอยู่ซึ่งไงพวกที่อยู่ข้างล่างนี่คือไก่พันธุ์
ใช่ครับ ผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้วครับ
เดือยพันธุ์ นำเลี้ยงมาแล้วนะครับ
ครับผมนี่ลูกเก้ยครับนี่หุ่นเดียวครับ เมื่อปีแล้วเท่านั้นตอนเคสครับ
ครับผมเดี๋ยวผมคอยให้ชมนะครับในเบื้องรายละเอียดในแขนข้าหน้าตาว่าพี่บ้าวขัดไก่ผันพื้นในสไตล์แบบไหนที่เอาเข้าขายแก
ครับ
อยู่หุ้นประมาณพันนี้นะครับแต่ก็เดี๋ยวเราถามเกี่ยวกับเรื่องไก่อย่างก้อนใน10หัวข้อที่เราเตรียมกันมาและก็ส่วนมากที่ว่าพี่บ้าวเลือกไก่ข้าวมาในคอมในขายนี่พี่บ้าวชอบสไตล์แบบไหนครับเอกลักษณ์
สไตล์ห้างยาวๆเลียดๆครับไม่ทุกไม่จำ แล้วก็ นาเย้ยห้อนเย้ย
อ๋อแบบว่าอยู่นาแก่ๆห้อนใหญ่ๆอ๋อ
ไม่ ครับ หน้าไม่ใกล้แรงครับคือหน้าลื่นๆตัวเยตัว3 โล 5พอไม่เยอะไม่เล็กครับ ประมาณนั้น
น้ำหนักนะครับนี
น้ำหนัก3 โล 5ประมาณนั้นครับ
่ แกชอบแกถนัดนะครับน้ำหนักที่แกชอบแกถนัด
คือลูกไก่ของผมส้มมาแล้วลูกไก่ผมปีแรกกัน2 โล 9พี่ผมไม่ชนครับ2 โล 9คือผมยกไว้ชนคนครึ่ง3 โล 3 โล 2
อ๋อในที่มาของอดเปรี้ยวไว้กินว่านนะครับ
ใช่ครับผมไม่ชนลูกไก่ครับผมเป็นดูมัน เนื้อมันนวล
เนื้อมันนวลแหละกาความคิดส่วนตัวผมว่าพอว่าปะถาแรงปะถาแรงอึดแรงทนมันสู้ไก่แก่มันสู้ไม่ได้กระดูกพิษกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับนั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบลูกเก้ยเพื่อว่าหน้าน้ำลงถึงตัว
ใช่ครับ ใช่
ลงถึงช่างลงตีแหน
ใช่
แต่ว่านี่ข้อแก่ของพี่เบ้าคือสไตล์ที่ว่า คือต้องให้แข็งแรงต้องให้มีน้ำอึดน้ำทนลงไปเลยคือ50-50แกแมว
ก็ต้องได้ให้ได้อายุด้วยครับ
นั่นครับนี่คือของพี่เบ้า
ก็ได้ผ่านบอลครับผมไม่
แล้วอยากบอก FC ทางบ้านว่าวิธีการแต่งก้อยของพี่เบ้าออกบอนเคียงออกลานเคียงออกบอนนี่ก็พี่เบ้าเริ่มแต่งกับประเภทผันพืชครับ จับไก่มาข้างเช้าพี่เบ้าโอกาสเดทประมาณกี่โมง
กัดเด็ดถามอะไรครับไม่ต้อง
ไม่ล้อไม่ตีเป้า
ล้อครับล้อน้อยน้อยล้อสัก5 นาทีครับล้อ 5 นาทีพอ
อ๋อล้อคือว่าเราให้พอไก่ยืดเส้นยืดไส้
ครับล้อ5 นาที
ไม่ต้องแปะมันคือออกกำลังมากจนเกินไปนะครับ
ครับ
มันแล้วแต่สูตรนะครับบางขายเขาก็ตีเปล่านัก
กาดเด็ดชั่วโมงหนึ่ง กาดเด็ดชั่วโมงหนึ่งครับ
นี่สูตรของแกครับ
แล้วกาดเด็ดเสร็จ
เอาครับนี่ครับซัดไม่ซัดรายการผมครับ
ได้ลุดแล้วครับ
ดู <laughs> นี่ครับเป็นรายการที่แห้งๆเพียวๆครับเรียวๆมากๆนะครับถ่ายทำก็ถ่ายทำกันเอง นี่ครับก็ได้เป็นEP ที่2นะไก่ชอบแล้วถ่ายค้นมาเปล่ากวน
ไทยคนครับ
ไก่ได้ค้นนะครับนี่ครับไก่ที่แกชอบในสไตล์นะครับ
ลูกกัดลูกกัด
นูกัด
ลูกกัดลูกกัดผมขาดครับ
ไอ้ยา และก็ข้อที่3ในไอการพัฒนาไส้เลือดไก่นี่พี่บ้าว่าพอแม่ไก่ต้องจำเป็นไหมครับที่ว่าพอแม่